ประตูโขงวัดถ้ำใหญ่พรหมวิหาร นี่คือประตูทางเข้า ทางเข้าวัดนะครับ อีกจักหน่อยเลย เพิ่นก็จะพาเข้าทางเข้าวัดว่าซั่น อันนี้อยู่ทางนอกติดถนน นี่คือทางเข้าวัดนะครับ
ประเทศมันน่ะ ทุ่มเซอร์ ทุ่มเซอร์
ท่านพระอาจารย์ฟ้าเคยไปเที่ยวประเทศนั่นแล้วว่าซั่น ก็เลยคุยบอกให้ยูโรฟัง
ที่นั่นเขาก็ได้คือว่าพระอาทิตย์
มันได้ตกมันทำนี่แหละ จังปางจังซี่แหล้ว เที่ยงคืนแล้วก็ได้ ตี 1 ก็จังปางจังซี่แหล้ว แค่บ่มีกลางคืนหน่อย เอาเวลานอนเด้ เจ้าอย่าไปนอนตามตะเวนมันบ่ได้นอน
เบิ่งตะเวนว่ามืดหรือบ่มืดจังนอน บ่ได้นอนแล้ว
บ่ได้นอนแล้ว แต่ว่าหน้าหนาวก็ดี มืดแต่บ่าย 3 หมดได้บาด บ่าย 2 บ่าย 3 มืดแล้ว ก็สิแจ้งก็ 2-3 โมงพุ้น อาศัยแสงสว่าง
พาเบิ่งบรรยากาศทางฟ้าบัด <laughs> พระอาจารย์เพิ่นสิพาเข้าในวัดแล้วว่าซั่น ส่วนลูกศิษย์เพิ่นสิปะ <laughs> ไปนะครับ กวดตาดทำกิจวัตรมาจากศาลาออกมาถนนทางนอก พอสุดถนนทางนอกแล้ว เพิ่นก็จะพาลูกศิษย์กลับแล้วครับ เข้าไปในวัดคือเก่า นี่คือบริเวณถนนหนทางเข้าวัดนะครับ เพิ่นก็มีธรรมชาติป่าไม้โดยรอบๆ พระกรรมฐานเพิ่นก็อาศัยอยู่ในป่าในดง อยู่กับธรรมชาติ อันที่สงบ พอกวดตาดออกมาสุดแล้วเพิ่นก็สิพาลูกศิษย์ฝรั่งน้อยเข้าศาลา ไปทำกิจวัตรทางศาลาอีก แลงก็สิว่าพาทำวัตรสวดมนต์ว่าซั่น มื้อนี้เป็นวันศีล ศรัทธาญาติโยมเพิ่นก็มาจำศีลนำ โอ้ ย่างนำกับบ่ทัน ปั๊บปั๊บ จะพาลูกศิษย์เข้าไปในวัดแล้ว รับชมไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะ วันนี้เลาะมาวัดก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เอานะครับ วัดถ้ำใหญ่พรหมวิหารนะครับ ท่านพระอาจารย์กำลังฝึกลูกศิษย์ ก็มีหลานน้อยมาจากประเทศนอร์เวย์ว่าซั่น มาจำศีล มาถือขาว ฝึกทำกิจวัตรกวาดตาด ที่อยู่สายทางเข้าวัดนะครับ เอาฝรั่ง เอาฝรั่งหน่อย
ไปได้ไกล ลองดูดิ
เออ เพิ่นกำลังฝึก ฝรั่งหน่อย กวาดตาดทำกิจวัตร ยามมื้อแลง เออ แสดงว่าคนนี้สอนได้ง่าย พระอาจารย์บอกแล้วก็เฮ็ดได้โลด แสดงว่าคนมีบุญวาสนาแต่เก่าบ่ พระอาจารย์ฟ้าวัดถ้ำใหญ่พรหมวิหาร เพิ่นเป็นผู้ครูบาอาจารย์ฝึกลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม เข้ามาจำศีลฟังเทศน์ฟังธรรม อันนี้ทางลงมาจากถนนครับ ลงมาเข้าวัดถ้ำใหญ่ครับ ถนนคอนกรีตสวยงามครับ มีธรรมชาติเป็นทิวทัศน์โดยธรรมชาตินะครับ พระกรรมฐานเพิ่นก็มาอยู่นำธรรมชาติอันสงบนะครับ โอ้ ต้นนี้ต้นหยังคือต้นใหญ่แท้เนาะ ไม้ธรรมชาตินะครับ พู้นล่ะ เขียนว่าตะแบก ว่าซั่น บ่าวเฒ่าขาเลาะเลาะไปเห็นอีหยังกะสิ
เพื่อเรายากนะเพื่อยา
อันใดกะสิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งอันนั้นนะครับ
น้องมันเนี่ยเพื่อมันมาแล้วมันยุ่งกัดมันเพื่อ
เมื่อนี้เลาะมา
มันจะขาด
วัดถ้ำใหญ่พรหมวิหารเป็นมื้อวันศีล
เนาะเพียลาเพียยา
มาจำศีล
นี่บ่แม่นมัน
ได้ไทยอยู่
มีฝรั่งหน่อย
ออกไทยบ่หรือออก
นอร์เวย์พร้อม <laughs> มาแต่นอร์เวย์ไป
กำลังขาวพรตัวแม่มัน
แม่เพิ่นพามา
โอ้อ้วนคือฝรั่งออสเตรเลียครับอาจารย์
มันก็ ใช่อยู่แต่มัน
นี่ครับหลักการปฏิบัติอาจารย์ว่าฝึกไปแต่น้อยๆไปละ ถ้าคนบ่มีนิสัยมีบุญวาสนาบารมีก็ฝึกยากฝ่ายอาจารย์ว่า อันนี้ แสดงว่า ถ้าเฮ็ดหยังมันก็ เราก็สิสังเกต
ด้วยปูพรมเขียว
อาจารย์พาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
แน่นเขียว
ครับนี่คือการ ฝึกว่าจะ
ก็
การเริ่มต้น ทำกิจวัตร
อยู่ในห้างถูเขาวัดจนฮอดศาลาดิ
แต่ว่าระวังเงินกันนั่นล่ะ
เราพมวัดนี่มันลื่นเท่านั้นแหละดิ
นี่คือกิจวัตร
ด้วยว่าอาจารย์วัดนี่ด้วย
พระกรรมฐานยามมื้อแลงครับถึงเวลาก็ทำกิจวัตร กวาดตาดปัดตาดที่อยู่อาศัยสะอาดนะครับระเบียบ หลักการปฏิบัติขั้นเริ่มต้นคือที่อยู่อาศัยเพิ่นว่า อาจารย์ว่าต้องทำ สะอาดที่อยู่อาศัยซะก่อน จังชำระจิตใจเกิดสะอาดไปคือถนนนี่ละ อันที่อยู่สะอาด จิตใจก็เริ่มจะสะอาดไปนำ เพิ่นที่คอยเทศคอยอบรมไปทีละอย่าง นี่คือหลักการปฏิบัติขั้นเริ่มต้น ด้วยความเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
น้ำข้อก็ได้การเนี่ยเนาะบ่ได้เฮ็ดจังซี่แล้วมีคนขึ้นเนาะอาจารย์
ขึ้นไม่ได้คนบ่เสี่ยงบ่เสี่ยงต้นไม้บ่เสี่ยงต้นไม้ คนอ้วนนะ
รับชมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมและติดตามครับ อย่าลืมคลิปหน้าต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ
โอ้ยได้เลยแล้วนี่มันดกอยู่นี่ล่ะ